สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกษตรทั้งหลายนะครับ วันนี้ก็ ผมมีเวลาในช่วงวันหยุดยาวเข้าพรรษานะครับ ก็กลับมาเยี่ยมเยือนบ้านแม่ยายอยู่ที่อำเภอขามสแกแสง จังหวัดนครราชสีมาครับ แต่ก็อดไม่ได้ที่จะแวะมาดูสวนพริกของแกนะครับ เพราะว่า เห็นแกบอกว่าสวนพริกของแกนี้สามารถสร้างรายได้ให้แก ได้ทุกวันนะครับ เก็บขายได้ทุกวัน อันนี้พริกที่ผมเคยรีวิวในช่องนี้แล้วนะครับ เมื่อ 5 เดือนที่แล้วเนาะตอนที่แกปลูก อันนี้ผ่านมา 5 เดือนแล้วครับ มาดูครับว่า 5 เดือนแล้วพริกก็ยังดกขนาดนี้ครับ ยังเก็บขายได้ทุกวันเลยดูดิ โอ้ครับ มันเป็นอะไรที่ มันก็น่าสนใจนะครับ ดกขนาดนี้ครับ เก็บได้ทุกวันแล้วก็เป็นเงินเป็นทองได้ทุกวันนะ ซื้อกับข้าวได้สบายๆครับ อยู่ได้สบายๆเลยสำหรับใครที่ อยากจะลองปลูกพริกดูครับ นี่ครับ โอ้โห เห็นว่า เมื่อวานแกเก็บไปได้เกือบ100 กิโลนะครับ เกือบ100 กิโลเลยนะ กิโลละ40 กว่าบาทเนี่ย ก็คูณเข้าไปครับ และก็ยัง มีออเดอร์สั่งเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ มันเป็นรายได้ที่มาอย่างต่อเนื่องจริงๆครับ แล้วก็ การดูแลก็ไม่ได้ยากอะไรมากนะครับ เพราะว่ามันเป็น พืชที่ พื้นบ้านของเราก็สามารถปลูกกันได้นะครับ บางทีปลูกทิ้งๆไว้เฉยก็งามนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดอยากจะงามอย่างนี้มันก็ต้องบำรุงปุ๋ยบำรุงน้ำกันหน่อยนะครับ วันนี้ผมก็อยากจะชวนเพื่อนๆมาคุยเรื่องอยู่เรื่องหนึ่งครับ ที่กำลังเป็นที่สนใจ เรื่องของ AI <laughs> เพื่อนๆก็จะงงว่าเอ๊ะ AI มันเกี่ยวอะไรกับพริกมันเกี่ยวอะไรกับเกษตรกรอย่างเรา โอ้ครับ สมัยนี้นะครับ ยุคนี้เราจะมองข้ามมันไม่ได้เลยครับ ถ้าเกิดว่าเรามองข้าม ก็ถือว่าพลาดเลยนะครับ โอกาส เพราะอะไรหรือเปล่าครับ บางทีการจะสร้างแบรนด์ต่างๆ นี่ มันต้องมีงบการ โฆษณาการ ยิง ad อะไรต่างๆเนาะตามโซเชียล แล้วการยิง ad อะไรต่างๆ ถ้าเกิดเราจะยิง ad ภาพนิ่งๆเฉยๆมันก็โอ้กว่าจะได้ ยอดไลค์ยอดแชร์มันก็ยากเนาะ มันต้องมีกิมมิคมันต้องมีภาพเคลื่อนไหวหรือมุกอะไรต่างๆใส่เข้าไป ครั้นเราเป็นเกษตรกรเนาะบางคนก็ไม่ค่อยอยากจะออกกล้องเนาะ จะไปออกกล้องออกมุกอะไรต่างๆเองมันก็เขินๆอ่ะอย่างว่าแหละ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ AI มันทำได้หมดแล้วครับ มันทำได้แม้กระทั่งว่าเราต้องการแบบไหน ต้องการนางแบบสวยขนาดไหนหล่อขนาดไหนพูดแบบไหน โอ้แค่พิมพ์ไปเฉยๆก็ได้เลยครับ แล้วมันก็ออกมาตามที่ เราต้องการเลยครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองให้ ลองออกแบบ ดูนะครับจาก AI เนาะเป็นนางแบบที่มาอยู่ในสวนพริกยายม้วยนี่แหละครับ ลองดูกันครับว่ามัน เข้าท่าขนาดไหนถ้าเกิดว่าเราจะเอาคลิปเหล่านี้ ไปใส่ในโซเชียลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น TikTok Facebook Instagram หรือ YouTube นะครับ คลิป short อะไรต่างๆ ได้หมดเลยครับอลองดูครับ
มาเด้อมาเก็บพริก พริกสวนยายม้วยเผ็ดสุดๆ แต่อย่ากินหลายมันจะแสบดาก
หนูดีใจมากค่ะที่ได้มาเก็บพริกที่สวนยายม้วย พริกที่นี่เป็นของดีเมืองโคราชเชียวนะ
โอ้ย พริกจากสวนยายม้วยเนี่ย ใส่ส้มตำแซ่บหลายเด้อ ใครช้าหมดอดแดก
พริกสวนยายม้วย เผ็ดชัวร์คู่ครัวไทย
เป็นยังไงนะครับเพื่อนๆ หลังจากที่ดูคลิปที่ผมลองทำดูแล้วนะครับ มันดู น่ากดเข้ามาดูน่ากดเข้ามาแชร์กันใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่สนใจลองดูก็ได้นะครับ ที่ผมใช้ AI ตัวนี้ก็คือ Veo3 นะครับ ซึ่งเป็นของ Google นั่นเองครับ ใครที่อยากจะลองใช้นะ ลองกด สมัครดูนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ Veo3 ไอตัวนี้นี่กำลังมาแรงตอนนี้กำลังเป็นที่พูดถึงมาก และมันยังมีฟีเจอร์ใหม่ๆขึ้นมาอีกนะครับ เห็นว่าล่าสุดนี่ออกมาแบบสามารถกำหนดหน้าตาอะไรต่างๆ ที่ออกมาจาก เราเอาไฟล์ไปแนบใส่ มันสามารถสั่งให้มันเป็นวิดีโอได้เลย ต่อไปเราก็ทำเป็นหนังสั้นของเราเลยเนาะโฆษณา ไอผลิตภัณฑ์การเกษตรต่างๆ ของเราโอ้มันจะไม่ธรรมดาแล้วนะครับ ยุคนี้มันต้อง ตามให้ทันกระแสโลกครับ